สำบายดีสวัสดีพี่น้องจ้า นี่บ่าวเอกะ กำลังย่างหมูครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง อากาศตอนเช้าตอนนี้ก็ อากาศ เย็นครับ บ้านบ่าวเอตอนนี้ก็ สิบสี่องศาแล้วพี่น้องหนาวเย็น ตอนเช้าสังเกตว่าจะบ่มีลมพี่น้อง จะบ่มีลม แต่มาสวยมานี่ก็ จักลมมาแต่ไส เทิงลมเทิงแดด แต่ว่ายามมื้อเช้านี่หนาวเย็น ตอนนี้บ่าวเอกำลังย่างหมูกินข้าวเช้าพี่น้องจ้า พวกพวก พอกับ ลมหมูตัวหนึ่ง หมูน้อยครับพี่น้อง ผมคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับบ่าวเอกะ มาถ่ายคลิปบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ อากาศตอนเช้านี่ก็ค่อนข้างจะหนาวพี่น้องจ๋า บรรยากาศกับตอนเช้า ย่างหมูพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อ มื้อวันดีครับพี่น้อง วันดีของปีนี้ พรุ่งนี้ก็เป็นปีหน้าแล้วเด้พี่น้อง ปีสองพันยี่สิบสาม วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อากาศหนาว
ย่างหยังมื้อนี้
ย่างหน้ากากหมูเพิ่น ส่วนทางพุ่นก็ขายเนื้อพี่น้อง
ไปสิเด้อบ่ทันได้จ่ายอยู่
เนื้อวัว
เดี๋ยวโต๊ะ เดี๋ยวใส่
บาย
รับดีๆมันสิตกตก
ย่างหมูพี่น้องจะกินข้าวเช้ามื้อนี้ หมูหมักกระเทียมพี่น้อง หอมๆเลย อากาศตอนเช้าก็หนาวแรงพี่น้องเออ บรรยากาศบ้านบ่าวเอ๋ เย็นนี้เรามีเคาน์ดาวน์พี่น้องนี่เครื่องเสียงบ่าวเอ๋ก็คุมไว้แล้ว มื้อแลงเดี๋ยวบ่าวเอ๋จะ เปิดให้ผู้เฒ่าร้องคาราโอเกะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าครับ พู้น ใครเนี่ย ใครเนี่ย เนเน่ จ้า นี่ลูกสาวพี่น้อง สาวเล่นรถเด้ลูกสาวบ่เล่นตุ๊กตาเด้ โอ้ยซี่โครง <laughs> รถน้ำแข็งก็บ่ผ่านเข้ามานี่
เอาคือบ่โทร
บ่ได้โทรแหล้ว
คือบ่บอกมีไทยโทรมีไทยตัวแล้วเห็นก็น้ำแข็ง
บ่ ว่าจะเอามาลงใส่ถังนะ จักบาทเต็มถัง
สอบเดียวก็เต็มในทางหน่อย
ฮะ
รถน้ำแข็งกับบ่ผ่านเขามานี่เรามีไทยตัวเราคุ้นเคยกับน้ำแข็งเขาบ่บอกเราโทร
แล่นเข้ามาแล้วไป
แล้วก็มันเคยมันแดนเขามาเสียงเมียบอกแทกอยู่เหมือนนี่ก็เห็นเขามาหรอบุ
มันบ่ทันสวยบ่
แต่เขาซ้ำนี่เด้มันมามันบ่มาสวยอันนี้
แล้วบ่มาแล้วบ่จักคือ
เราบ่เห็นมันเขามาหลายมือเลยนี่เด็กตัวนี้คือบ่ใส่น้ำนี่กระดูกสวง เอาใส่รับคอคอแขกแขกมัน
มีไทย มีไทย เพิ่นจะได้น้ำแข็งพ่อน้ำแข็งให้เพิ่นแม่
จักหรือเขาสิมาสวยก็บ่ฮู้
จะเข้ามาบ่
บ่บ่ทัน ก็เห็นมันเขามาหลายหมู่ดอกเฮียนแม่บอกเทพ
ถ้าผัว ห้าสิบบาท แม่ถ้าผัวมึงเอาไปเฮ็ดทางไก่แล้วป้าเอามาให้กู
<laughs>
เขาให้กูมาเอาอย่างล่ะหัวซิงไข่ แม่นี่ล่ะมึงไปมาไปมากูไป
มาเผาบังขลามเด้อมื้อแลง
เออ คือคือคือตัวนั้น
นั่น ตัดมาให้แล้วไหม
มีหน้าที่เผาข้าวหลามเด้อ
รับผิดชอบเลยตัดไม้มาให้แล้ว
ฮะ
บักพร้าวก็เอามาให้นำ
อีหยังไงแย่ อีหยังแย่แย่
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยจังหวะของมันกิน
อีหยังแย่แย่ ไม่แย่ดิแย่ไม่ได้ เฮ้ย
แม่นี่เราไปยายไปตีมือ
อะไร อะไร
ที่ร้องเพลงกันว่าไก่ฟังชุก
เอาแบบบังใหญ่ๆให้ได้กินบังเดียวนี่อิ่ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาจังสี่สา
โอ้ยแม่มึงเลย
มันถามน้ำใจบ่
เอาจังสี่สา
นี่มันจะมาสาดน้ำให้แม่
บ้างบ้างบ้างให้มันลงไปเอาบ้างเดียวเลย
<laughs>
เออยาวๆใหญ่ๆนั่นเอาใส่บ้างเดียวจบ
มันสิเผาอะไรติดอ่ะ
<laughs> เอาได้คือเก่า
มันไม่แช่บ คนอะไร เป็นอะไรอันนี้มันเป็นอะไรเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวบังมาเบิ่ง มันขั้นกัดดีบ่นี่หยังดำๆอยู่นี่
แม่นสุกไปแม่นี่แม่
ง่าย <laughs> ถ้ามัน
ใหม่ได้นี่
สุกเหลืองมันเหลืองก็สุกถ้ามันใหม่ก็ สุก สุกเอาไปซอยตัวผลเขียงนี่ไงผลมันเขาเอามาซอยสิ
เอาอย่างเรามาใส่
อืมอืม
แดดก็จะเป็นงานพ่นไฟไป
พี่น้องบรรยากาศตอนเช้าครับ
จางจริง มันหนาวเราบอกให้เย็น
บ่อนัวหัวมวน
เย็นก็เย็นโพด
นั่งจังไงกระเด็นออกคุณออกมาแล้วคุณ
สิบสี่องศาพอ สิบสี่องศา
สิบสี่
ครับ
สร้างบ่สิบพัน
<laughs> โอ้ยสิบก็
มาแดงนี่ละมันสี่สิบ
แข็งเลยแหล้ว
โอ้ยจังเลยจี
มาแดงนี่ก็สิบองศาเย็น
มื้อแลงนี่แฮ่งจังลม
ลมเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งแขนเสือขึ้นให้
นี่เนี่ย เอาถุงมาใส่ตับให้พ่อนี่ พ่อที่ไปให้พ่อใหญ่ฐานเรามา เอาแต่ตับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นน้ำมาใส่ให้
ก็พ่อใหญ่สอนสองคนที่แตกดีอยู่
เอาแม่หน้ากาก
ลูกแก้วกินจริงๆโอ้ย
สุกแล้วมันจะใหม่เนาะ
โอ้ยยังอยู่ตัวนั้น ดังผมเนี่ยอยู่ นั่นบาดมาพี่บ่มีแดดเลยนี่
นี่แดดที่หน้าบ้านนี่นี่
มาบ้านแล้วมันบ่ทันเก่งคือจังซั่น
จังน้อยก็วิดปลายไผ่ดอก
บาดเที่ยวไปใส่บาดคือไป
แดด
พุ่นเด้นั่งหน้าบ้านพุ่นที่พุ่นจังสิมีหมอ
เออมันใกล้สิแดดแล้วต้นนั้น
นั่นสาดอยู่หันปูเอา
ซื้อมาจากกรุงเทพ
อ้าว
กินข้าวก่อนบอกกินข้าวแม่
นี่หยังละบาดนี่
ปิ้งหมูยั่วๆจ้า ว่าพื้นไผ่หรอกเศร้าเว่าละแมนเพราะว่าไฟมันร่วงออกให้
หาหาหาอันนั้นมาใส่อีกหาสังกะสีมาห่
ย่างหมูเราไม่ได้ย่างหมาหรอกจ้า
โอ้ยขย่างหมาเหลือบ่
สุดยอดเบิดแล้วเนี่ยหันดีๆนี่คือหมูหันเถอะเนี่ย
นั่นเด้นั่น จุ่มกันอยู่ล่ะ
มาก่อนที่จะไปนั่นนั่นไปกินอยู่เออไปกินอยู่ยโสตะกี้อยู่กรุงเทพ ไปพ่อป่ากฐินนี่แหละไปเป็นรถบัสเลยอุ้ยแบบแกงลูกชิ้นนั่นหม้อบักย้อยหนึ่งแกงเขียวหวานแบบกินกันตามแบบบุฟเฟ่ต์เลย กินเสร็จเก็บน้ำเรียบร้อยยามแมลงมาพากันไปอาบน้ำอุ้ยมีแต่กระดูกหมาหัวหมาเต็มหลังห้องน้ำ พากันแตกแตกแตก
บ่โน่หัวหมอครับพี่น้องจ้า
เออแถวขากลับไปนั่นดิเด้ แดดเดียว แดดเดียวทอดใส่ใบไอ้นั่นเออ ใบอะไรใบใบบัวนั่น มัดเชือกอย่างนี้หิ้วมูลถุงสอง
ถ้าคุณก็ ญาติพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ
เนี่ยคือกันคือบ่ว่า ต้องมีเฮ็ดคือกันคือบ่ว่าแต่
ปล่อยเอาอยู่ป่า
ปากกูมีบ่
เอื้อนจังไหนเขาอยากมาเขาเผามา
ต้องมีเฮ็ดคือกันพี่เขาว่าเบาก็เผาไปก็
กินข้าวตากแดดครับพี่น้อง อันนี้กำลังย่าง
นี่แต่ว่ามีเนี่ยแก่เขาเอาเราเว้ย เอาอยู่บ่เรามันบ่มีเบียร์ได้สุดเราสั่ง
ใครจะไปกินเหล้า
เราเอาไปจะกินได้ นี่ไปเอามาที่
ตอนนี้ก็แดดออกแล้วครับ แดดแล้ว กำลังอุ่นขึ้นครับพี่น้องโอ้มื้อเช้านี้หนาวหลาย พี่น้องมาเล่นน้ำครับมื้อนี้ รวมญาติครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อากาศมื้อเช้านี่ก็อุ้ยบ่เอเบิ่ง สิบสี่องศาพี่น้อง ตอนนี้ก็แดดมีแดดมากก็อุ่นขึ้นมาเนี่ยนะครับ มื้อนี้พี่น้องหลายครับมื้อนี้พี่น้องมาเล่นน้ำ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง เมนูตอนเช้าของเราก็คือ ย่างหมูพี่น้อง
บ่แม่นว่าเอาโจกเจ้าอีสายโจกเจ้านี่เอาโจกให้ มันสิบ่ได้โจก
พี่น้องจ้าบ่าวเอกก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ
โจกให้โอ้ยเอาขวดก็ได้ขวด
ให้เบิ่งประมาณนี้เนาะ วันนี้ กินข้าวเช้าย่างหมูครับพี่น้อง ไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปใหม่ครับผมครับ สวัสดีครับ